เฮ็ดเกษตรแบบบ่ค่อยมีเวลาดูแล แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดให้ได้ผล โอ้ เจ็ดแปดเดือนที่เริ่มมานี่ถือว่าสวยงามนะครับต้นไม้เฮา
แม่นค่ะ
มีตายบ่ครับ
มีต้นยางนาตายอยู่ต้นเดียว
เบิดแปลงนี่นะ
แม่นหมดแปลง
ผมว่าการเฮ็ดเกษตรที่เฮาบ่ต้องใช้เวลาหลายแล้วก็ต้นพืชงามได้นี่เพราะว่าระบบน้ำพร้อมนะครับเนาะ
ใช่ อันนี้คือหัวใจหลักเลยค่ะในการเฮ็ดเกษตร น้ำคือหัวใจหลักของต้นไม้ ถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นไม้หลาย เราสิมาย่างหดเทื่อละต้น มันก็เมื่อยเจ้าของ
ครับ
มันก็สิบ่ทั่วถึง ต้นไม้ก็สิได้รับน้ำบ่ถึงแจนบ่เพียงพอ
บ่เพียงพอ
คันแม่นน้ำดี ต้นไม้เราก็ดี ดินดี ทุกสิ่งทุกอย่างลงโตเลยค่ะพี่น้อง
พี่ส้มโอเฮ็ดแบบนี้แบบเราบ่ค่อยมีเวลาดูแลนี่ใช้เวลาเฮ็ดในแต่ละมื้อนี่ช่วงใดแหน่ครับ
ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์จะมาตอนเย็น แต่เสาร์อาทิตย์นี่ก็สิมาเช้าแล้วก็แลงค่ะ
ยามมื้อวันนี่เราบ่ยอมออกมาตากแดดเลย
ก็มาอยู่ค่ะ มาเปิดน้ำ
อ๋อ
จ้า มาเปิดน้ำไว้
มาเปิดน้ำรดอยู่
แม่นค่ะ
ครับ โอ้ เกษตรยุคใหม่ซุมื้อนี่สำบายเนาะครับเนาะ เลือกเวลาทำงานได้
ค่ะ แม่น
สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเข้ามารับชมแนวทางนะครับ การทำเกษตรในพื้นที่สองไร่นะครับ โดยใช้โมเดลโคกหนองนานะครับ แปลงนี้เพิ่งเริ่มได้บ่ถึงปีพี่น้องครับ และที่สำคัญนะครับ เพิ่นเริ่มแบบบ่ค่อยมีเวลาดูแลเต็มที่ เชื่อว่าในยุคนี้หลายๆท่านก็จะเป็นคือกันครับ เฮ็ดเกษตรแบบบ่ค่อยมีเวลาดูแล แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดให้ได้ผล เดี๋ยวจะพามารับชมในคลิปนี้ครับ <coughs> พิกัดแปลงมื้อนี้เฮาอยู่กันที่บ้านหนองบัวดงครับ ตำบลหนองบัวดง อำเภอศรีลาลาด จังหวัดศรีสะเกษนั่นนะครับ นี่ครับเจ้าของสวนพี่ส้มโอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับพี่ส้มโอครับ
ชื่อนิตยาคำพีระนะคะ หรือว่าหลายๆคนเอิ้นสาวส้มโอค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย เป็นสาวยังไงคือมาเฮ็ดเกษตรครับ
ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิมาเฮ็ดเกษตร เพราะว่าในความคิดของสาวส้มโอเองนี่คือว่าการเฮ็ดเกษตรนี่เป็นเรื่องที่มันลำบาก มันตากแดด ตากฝน ตากลม ตากทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แต่ว่าคือประเด็นก็คือที่สำคัญนะคะ เพราะว่ามีรถขุดเป็นของเจ้าของขุดโคกหนองนานี่ล่ะ ไปขุดให้แต่ผู้อื่น ก็เลยเว้ากัน เว้ากันกับช่างโยคนที่เพิ่นขุดนั่นล่ะค่ะว่าเฮาคือบ่มีแปลงเป็นของเจ้าของ ไปขุดให้แต่ผู้อื่น ก็เลยตัดสินใจขุดเลยค่ะ ขุดในพื้นที่สองไร่นี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเจ้าของก็อยากเฮ็ดนำ ก็เลยมีความคิดเปลี่ยนแปลงจากที่ว่าลำบากกลับกลายได้มาเฮ็ดสวนแบบนี้ ทุกมื้อนี่คันบ่ได้ออกมาสวนบ่เป็นตาอยู่ค่ะพี่น้อง ต้องออกมาทุกมื้อ
ครับ โอ้ บ่ได้ออกมาสวนบ่เป็นตาอยู่เลย
แม่นค่ะ
ออกฮ้อนออกฮ้นขึ้นเลย
ออกฮ้อนออกฮ้นย้านปลาบ่ได้กินอาหารย้านต้นไม้บ่ได้น้ำ เบิ่งมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ของเรานำ
ครับ สุดยอดเลย แสดงว่ามีความสุขกับการลงมือทำ
แม่นค่ะ มีความสุข แล้วก็ลูกๆก็มีความสุขนำค่ะบ่แม่นว่าเราผู้เดียว ครอบครัวก็มีความสุข ตกแลงมานี่เลิกโรงเรียนมานี่ ลูกนี่ชวนออกมาสวนตลอดเดะค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้มาแล่นเล่นอยู่ทุ่งอยู่ท่าจั่งซี้เนาะ มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับผมบัดนี้พี่ส้มโอครับ ปัจจุบันนี้ในพื้นที่สองไร่ปลูกอิหยังแหน่ล่ะครับเนี่ย
ในสิ่งแรกเลยที่ปลูกก็คือแนวที่มัก มักหยัง มักบักม่วง มักบักม่วงเบา ปลูกบักม่วงเบาหลายค่ะพี่น้องแปลงนี้ แล้วก็ปลูกกล้วย และอีกอย่างหนึ่งที่ปลูกก็คือต้นยางนา ต้นยางนานี่ราดเชื้อเห็ดแล้ว เพราะว่าเห็นเขาเก็บเห็ดก็เลยอยากเก็บคือเขาค่ะ
ครับ แล้วก็ขอบสระรอบแปลงนี่ก็บักพร้าวลงแล้วเรียบร้อย
แม่นค่ะ บักพร้าวลงแล้วเรียบร้อย กะแล้วก็มีผลหมากรากไม้นำ มีบักละมุด มีบักชมพู่ บักไฟ มีบักเงาะก็ปลูกคือกันค่ะ
ในน้ำก็มีปลา
ในน้ำมีปลาค่ะพี่น้อง ปล่อยปลาไปประมาณพันกว่าโตล่ะค่ะ
โอ
ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว
้ สุดยอดเลย แสดงว่าความอุดมสมบูรณ์แหล่งอาหารเฮาอยู่ในนี้เลยสองไร่
แม่นค่ะ
และที่สำคัญมากกว่าอาหารคือเฮาได้มาพักผ่อนในทุกๆวันนะครับเนาะ
ถูกต้องค่ะ
สุดยอดเลยนะครับไปครับพี่ส้มโอขออนุญาตพายางเยี่ยมชมรอบๆนะครับ จากทีมขุดโคกหนองนานะครับเนาะทีมช่างโยบุรีรัมย์รถขุด
ใช่ค่ะ
ครับบัดนี้ปั๊บมาเฮ็ดเกษตรเนี่ยใช้เวลาหลายบ่ครับในการดูแลซุมื้อจั่งซี้บ่ครับ
บ่ค่ะบ่บ่ค่ะ มายามตอน ตอนแลงเอาค่ะ หรือว่าถ้าแม่นเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาเช้ามาแลง เราก็แบ่งเวลาค่ะ
ครับ
แบ่งเวลาเบิ่งสวน มันบ่ได้ยากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดว่าเป็นเกษตรกรต้องขยันต้องมาหมดมื้อหมดวันบ่แม่นค่ะ คือเราแบ่งเวลาเอาว่ายามมื้อเช้าเราเฮ็ดหยัง ยามกลางวันเราก็อาจจะมีภารกิจอยู่บ้านจั่งซี้ ยามมื้อแลงก็ออกมาให้อาหารปลา ในส่วนของการดูแลต้นไม้นี่ ยามมื้อแลงก็ได้ คันเราว่างเราก็มาพรวนดิน รดน้ำใส่ปุ๋ยเพิ่นจั่งซี้นะ แต่ว่าเรื่องของอาหารปลานี่ ปลานี่เลี้ยงเฉพาะปลาที่กินพืช อ่า บ่ได้เลี้ยงปลาที่กินเนื้อหรือว่าเป็นปลาดุกปลาอย่างอื่นอื่น เลี้ยงปลานิลที่มันกินพืชเราก็เลยมีผัก ผักในหั้นแหมค่ะ ให้เพิ่นหากินเองก็ได้
ครับ
ค่ะ
อ๋อเนี่ยเป็นปลากินพืชให้เขากินผัก
ใช่ค่ะ
มีผักหยังแหน่ครับที่เขากินอยู่ในนี้
กะ
ผักตบชวา
ใช่ ผักตบชวา แล้วก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งเกิดเองเดะ บ่ได้ปลูกเดะผักบุ้ง
ครับ เป็นการเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติไปในตัว
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนี่ ผมว่าการเฮ็ดเกษตรที่เราบ่ต้องใช้เวลาหลายแล้วก็ต้นพืชงามได้นี่เพราะว่าระบบน้ำพร้อมนะครับเนาะ
ใช่ อันนี้คือหัวใจหลักเลยค่ะในการเฮ็ดเกษตร พี่น้อง
ครับ
อยากจะฝากถึงคนที่เฮ็ดเกษตรเด้อค่ะว่า หัวใจหลักของการปลูกต้นไม้คือน้ำ คือคนเฮานี่ล่ะ เฮากินข้าวเฮาบ่ได้กินน้ำ
แล้วก็แค้น
เฮาก็แค้น <laughs> เพราะฉะนั้นต้นไม้เพิ่นได้ปุ๋ยเพิ่นก็ต้องอยากได้น้ำคือกัน
ครับ ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดรดน้ำหมดพื้นที่นี่ เอาสายยางมารดมันเมื่อยพี่น้อง คันผู้ใดสิตัดสินใจเฮ็ดระบบน้ำอย่าไปคิดหลายค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าคันแม่นน้ำดี ต้นไม้เฮาก็ดี ดินดีทุกสิ่งทุกอย่างลงโตเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาปลูกต้นไม้หลาย เฮาสิมาย่างหดเทื่อละต้น มันก็เมื่อยเจ้าของ
ครับ
มันก็สิบ่ทั่วถึง ต้นไม้ก็สิได้รับน้ำบ่ถึงแจนบ่เพียงพอ
บ่เพียงพอ
สาวส้มโอก็เลยตัดสินใจที่สิเฮ็ดระบบน้ำค่ะพี่น้องด้วยการติดสปริงเกอร์เดินระบบรอบสวน
ครับ
อย่าไปคิดว่ามันเป็นการสิ้นเปลือง ให้คิดว่ามันซื้อความสะดวกสบายให้เราละ มันเป็นเฮาใช้ได้ในระยะยาวค่ะพี่น้อง
ครับ
อ่า ก็อยากให้พี่น้องคิดถึงจุดนี้ค่ะว่าระบบน้ำนี่คือสำคัญที่สุดเลยค่ะในการเฮ็ดเกษตร
แล้วก็ที่สำคัญสำหรับคนว่าระบบน้ำสิ้นเปลืองนะครับ กับการมีพื้นที่สองไร่ปลูกพืชไปโดยบ่มีระบบน้ำนะครับ สุดท้ายต้นไม้ตายถิ่มเปลืองก็เฮ็ดระบบน้ำอีก
แม่น
ครับ เหมือนเอาเงินไปหว่านลงดินถิ่มซื่อๆถ้าปลูกต้นไม้มากๆ โดยที่ระบบน้ำบ่พร้อม
แม่นค่ะ
นะครับ
สวนนี้ระบบน้ำที่เฮ็ดก็คือทีมงานของน้องน็อตนะคะ น้องน็อตคนรักเกษตรค่ะ
พื้น
บริการกันเอง
ครับผม
ราคากันเองคุยง่าย ถ้าถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่มีความรู้เรื่องนี้สอบถามเพิ่นได้ทุกอย่างเลยค่ะ พี่น้องจ๋า
ครับ
ประทับใจอย่างมากเลยค่ะ ทีมนี้พี่น้อง
ทีมระบบน้ำเกษตรประเทศไทยพุ่นแหล้ว <laughs> เดี๋ยวท้ายคลิปจะมาให้แนวทางสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ
<laughs>
ที่มาลงมือเฮ็ดเกษตรแล้วขาดความรู้ในช่วงปีแรกดินเฮาขุดขึ้นมาใหม่เฮ็ดจั่งใดจากดินเหนียวๆเนี่ยให้กลายเป็นดินดี จะมีเทคนิคแปลงนี้ก็จะฝากไว้นำเด้อครับพี่ส้มโอ
ได้ค่ะ
ในการแนะนำว่าจะเฮ็ดจั่งใดนะครับ เพราะว่าสังเกตเบิ่งเนี่ยพืชจะเริ่มเหลืองแล้วในช่วงนี้
แม่นค่ะ
ครับ ขออนุญาตพี่ส้มโอพาย่างเยี่ยมชมรอบๆแปลงนะครับ
ได้เลยค่ะ
โคกหนองนาพื้นที่สองไร่นะครับ งบขุด แปดหมื่นห้าพัน ที่ครับอยู่นี่เนาะ
แม่นค่ะ งบขุดทั้งหมด แปดหมื่นห้าพันค่ะ
แปดหมื่นห้าพันเฉลี่ยอยู่ที่ไร่ละ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ถ้าอยากสนใจให้ไปขุดเนี่ย เบื้องต้นขั้นต่ำต้องจักไร่ขึ้นไปครับ
หนึ่งไร่ก็ขุดค่ะ แต่ว่าต้องเบิ่งต้องเบิ่งระยะทางก่อนว่าไกลว่าไกลส่ำใด
ครับ
ค่ะ เริ่มต้นที่หนึ่งไร่ก็ขุด แต่ส่วนมาก สองไร่สามไร่กำลังพอดีเลยเฮ็ดเกษตร
ครับ เหมือนของพี่ส้มโอนี่ก็สองไร่
ใช่ค่ะ
ครับ
บ่ใหญ่แรง เราดูแลง่าย
ครับ
สำหรับคนที่สิเริ่มต้นเฮ็ดนะคะ
ครับผมเฉลี่ยอยู่ที่ไร่ละสี่หมื่นหรือว่าอาจจะถูกจะแพงกว่านั้นแล้วแต่ อ่าระยะเวลา
อยู่ที่ใช่อยู่อยู่อยู่ที่แบบหนึ่งแบบด้วย
ครับ
แบบพื้นที่แล้วก็ระยะทางค่ะ
ครับผม ครับ บัดนี้พืชในแปลงพี่ส้มโอนี่ปลูกอิหยังไปแน่แล้วครับตอนนี้
พืชบ่
ครับ
ตอนนี้นะคะกะสิมีไม้ผลส่วนมากเลยกะสิมีนี่ค่ะ บักซีดาขี้นก
ครับ
บักซีดาขี้นก อันนี้เป็นบักไฟ บักไฟกะสิมีบักชมพู่มองนั้นกะสิเป็นเป็นเงาะกะมีค่ะ อันนี้เป็นลิ้นจี่บักม่วงน้ำดอกไม้สีทอง บักม่วงเบาละมุด แล้วก็ขนุนค่ะ
ครบเลย
ครบเลยค่ะ กล้วยนี่ก็มีหลายชนิดค่ะบ่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ย กล้วยหอม กล้วยหอมทอง กล้วยหอมคาเวนดิชประมาณนี้ค่ะ
หลากหลาย
หลากหลายค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนี่อยู่ขอบสระนี่ลงบักพร้าวไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะบักพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วของแท้ค่ะตัวนี้
ครับ โอ้ เจ็ดแปดเดือนที่เริ่มมานี่ถือว่าสวยงามนะครับต้นไม้เฮา
แม่นค่ะ
มีตายบ่ครับ
มีต้นยางนาตายอยู่ต้นเดียว
เบิดแปลงนี่นะ
แม่นหมดแปลง
ตายต้นเดียวคอรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ จั่งซี้ล่ะครับ ถ้าระบบน้ำดี
แม่นยอมรับเลยค่ะ
<laughs>
คือมาฮอดสิไปลากสายยางมันบ่แม่นพี่น้องนี่เปิดระบบน้ำปุ๊บ
ครับ
อ่าเฮานั่งเบิ่งอย่างเดียว
โดยเฉพาะคนที่บ่มีเวลาเต็มที่นะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พื้นที่หลายเนี่ย คนเรามันบ่ได้ขยันซุมื้อเดะ
แม่น
ครับ สุดยอดเลยนะครับ แล้ว โอ้โห ตายต้นเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวการบำรุงคือจั่งต้นนี้มันเริ่มเหลืองนะครับ ก็จะมีวิธีแก้ต่อไปนะครับ เพราะว่าดินเฮาเนี่ยเป็นดินใหม่อยู่นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ยังเป็นดินใหม่อยู่ บาดนี้ปลาอยู่ในอยู่ในสระนี่เลี้ยงเป็นปลาหยังแหน่ครับ
ปลาในสระปลาในสระนี่สิเลี้ยงเฉพาะปลาที่กินพืช เพราะว่าถ้าเกิดว่ามื้อใดเราบ่ได้มาให้อาหารปลาเพิ่นก็สามารถที่สิกินผักน้ำได้นะคะ ผักน้ำที่เราเอามาใส่ก็สิมีผักตบชวาแล้วก็สิมีผักบุ้งถ้าเกิดเวลาเราตัดหญ้าเราก็เอาหญ้าลงไป
อื
ให้เพิ่นกิน
ม
ค่ะ
สามารถหุบหญ้าโยนลงสระให้ปลาได้เลย
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ครับ บาดนี้ในการออกแบบพื้นที่นี่ ตรงนี้จะเป็นเกาะกลางเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เห็นเทปูนไว้เนี่ยจะต่อยอดไปในรูปแบบใดครับ
เกาะกลางนี้จะทำเป็นเป็นศาลา
ครับ
ศาลานั่งพัก ในส่วนข้างล่างที่เห็นตอตอตอหม้อหม้องนั้น
ครับ
ตอเสาหม้องนั้นสิเฮ็ดเป็นที่นั่งเล่น นั่งเล่นตกปลาจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ ลงไปข้างล่างหม้องหั้นสะพานนี่ก็สิเป็น เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่ค่ะสิเป็นสะพานใหม่ใหญ่ๆ
อื
เพื่อสิย่างลงไปสะดวกสบาย
ม ครับ
ก็ยังต้องปรับปรุงอีกค่ะ เพราะว่าต้องหาหญ้าหาหยังมาคลุมหน้าดิน ให้ดินเราบ่พังทลาย
ครับ
ค่ะ
ค่อยทำไปทีละขั้นตอนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ บ่ บ่ได้รีบร้อนค่ะ ค่อยค่อยเฮ็ดไปเพื่อเราสิ คือบ่แม่นคนที่สิมีประสบการณ์ในการเฮ็ดเกษตรมาก่อน เราก็เลยทั้งเรียนรู้ ศึกษาไป ทำไปค่ะ
ครับ
อันใดผิดพลาดเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพื่อที่สิมาแก้ไขให้มันดีขึ้นค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับ เราบ่มีประสบการณ์ค่อยค่อยเรียนรู้
แม่นค่ะ บ่มีประสบการณ์ในการเฮ็ดเกษตรอีหลีค่ะ
ค่อยเฮ็ด
เป็นครั้งแรกและเป็นปีแรกเลย
ครับผม
ที่ได้มาเฮ็ด
อืม แสดงว่านอกเหนือจะเป็นแหล่งอาหารในอนาคตนี่คือจะเป็นที่พักผ่อนนำติหั้นครับอยู่นี่
ใช่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ วางแผนไว้ในวัยเกษียณของตัวเอง ถ้าเกิดว่าอายุหลายก็สิออกมาอยู่นานี่ล่ะ
ครับ
ออกมาอยู่สวนนี่ล่ะค่ะ
อืม สั่วสิเกษียณนี่หมากไม้นี่ใหญ่เต็มที่แล้วเดะครับนี่
แม่น
โอ้ ยังบ่ทันได้เฒ่าอยู่คิดถึงเรื่องเกษียณแหละครับ สุดยอดเลยนะครับ มีศาลาริมน้ำ มีสะพานนะครับ โอ้ เข้าท่าแรงเด้อครับเด้อ เชื่อว่าหลายๆคนอยากมีแบบนี้แน่นอนนะครับเนาะ ไปครับย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ บาดนี้เป็นเกาะกลางแล้วหม้องนี้เป็นเลขแปดนะครับเนาะ
แม่นค่ะ เป็นเลขแปดค่ะ
ครับ เป็นสไตล์เขาเอิ้นว่าสไตล์โมเดิร์นนะครับเนาะ เป็นแบบมีความทันสมัย
ค่ะ
มีความยุคใหม่ภายใน ภายในรูปแบบของหน่วยสระ
ค่ะ
นะครับ แต่ละหน่วยนี่ลึกหลายปานใดครับ
เมตรห้าสิบค่ะ
ครับ
ค่ะ ลึกให้สิมีลูกนั่นที่ลึกที่สุดอยู่ที่สามเมตร
อื
ค่ะ
ม
เพื่อว่ามีปลาแบบอย่างอื่นจั่งซี้นะที่เพิ่นมักน้ำลึกน้ำหยังจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ อ๋อ ให้ปลาได้มี อ่า ตัวเลือกหลายๆ
แม่นค่ะ
ครับผม บัดนี้เริ่มเฮ็ดมานี่คือเจ็ดแปดเดือนได้เริ่มมีผลผลิตแล้วบ่ครับในช่วงนี้
มีค่ะ ตอนนี้ ตอนแรกเลยที่เอามาปลูกยังบ่ทันถึงสามเดือน บักม่วงเบาได้กิน
ครับ
มะม่วงเบาใต้
ครับ
อ่ายังตกใจเลยตอนแรก ตอนแรกคิดว่ามันแตกยอดบ่ พอไปเบิ่งอีหลีมันบ่แม่น
มันออก
มันแตกดอก
ครับ
อ่า ได้กินแล้วค่ะชุดหนึ่ง ทีนี้ตอนนี้กำลังเกิดก็คือฝรั่ง
ครับ พอได้จับหมากจับ หน่วยน้อยๆแล้ว
แม่นกำลังจับ กำลังจับค่ะตอนนี้
ครับนั่นเริ่มเห็นห่อเล็กๆน้อยๆแล้วครับนั่นครับ
ห่อเบิ่งว่าสิได้กินบ่ก็เริ่มใหญ่ละค่ะ
ครับผม บัดนี้ของพี่ส้มโอเฮ็ดแบบนี้แบบเราบ่ค่อยมีเวลาดูแลนี่ใช้เวลาเฮ็ดในแต่ละมื้อนี่ช่วงใดแหน่ครับ
สิมาเฉพาะช่วงแลงค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์จะมาตอนเย็น เพราะว่ายามมื้อเช้าก็มีภารกิจต้องไปส่งเด็กน้อยอยู่โรงเรียน ค่ะ ยามกลางเว็นก็มีอย่างอื่นที่สิเฮ็ด แต่เสาร์อาทิตย์นี่ก็สิมาเช้าแล้วก็แลงค่ะ
ยามมื้อวันนี่เราบ่ยอมออกมาตากแดดเลย
ก็มาอยู่ค่ะ มาเปิดน้ำ
อ๋อ
จ้า มาเปิดน้ำไว้
มาเปิดน้ำรดอยู่
แม่นค่ะ
ครับ โอ้ เกษตรยุคใหม่ซุมื้อนี้สำบายเนาะครับเนาะ เลือกเวลาทำงานได้
ค่ะ แม่น
แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือเรา บ่ได้คาดหวังว่าจะเป็นแบบเชิงพาณิชย์ที่จะขายผลผลิต
บ่ค่ะบ่ค่ะ
เรา เราก็เลยเฮ็ดชิลชิลได้นะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เฮ็ดเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับครอบครัว
ครับ
คันแม่นเราคิดว่าเราเฮ็ด ถ้าแต่เกิดว่าเราเฮ็ดเกษตรตอนแรกปึ๊บ เราไปหวังว่าเราปีนี้เราต้องขายอันนี้ได้เท่านี้ ลงทุนไปจะเท่าใดจั่งซี้ มันสิเกิดความกดดันกับเจ้าของ แล้วสิแบบเฮ็ดแล้วมันสิบ่อยากเฮ็ดต่อ ถ้าเกิดว่ามันบ่ได้ตามเป้าหมายแบบนั้น เราก็เลยเฮ็ดแบบเออสบายสบายชิลชิลดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราลงทุนไปแล้วแบบว่าบ่ต้องมาคาดหวัง บ่คำนวณต้นทุนนี่เราก็จะบ่ขาดทุน
แม่น
ครับ เพราะว่าเราบ่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม ถือว่าคุ้มค่าบ่ครับในการเอาเงินทุนจำนวนหลักแสนมาใช้กับพื้นที่นี่ครับ
คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่าแรงค่ะพี่น้องจ๋า
เป็นหยังครับ
คือมันได้ทั้งความสบายใจของเรานำ ถ้าเกิดว่ามื้อใดที่บ่สบายใจนี่ออกมาสวนมันเห็นต้นไม้มันก็รู้สึกแบบบ่ได้คิดเรื่องที่บ่สบายใจล่ะ เราก็คิดเรื่องสวนเรื่องหยังต้นไม้เราไป มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วลูกลูกก็มักนำ เวลาเลิกโรงเรียนพาเพิ่นออกมาเพิ่นก็มาแล่นเล่นจั่งซี้ ก็คือมันเป็นความสุขในครอบครัวของเราค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม มีบ่กี่อย่างในชีวิตเดะเนาะครับที่เราเฮ็ดแล้วมีความสุขได้จริงๆนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เกษตรนะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นสำหรับคนที่รักธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าที่สำคัญการลงมือทำต้องเป็นระบบระเบียบแล้วก็มีการวางแผน
แม่นค่ะ
ออกแบบพื้นที่ให้ดี
ถูก
วางระบบให้ดี
ค่ะ
นะครับ แล้วการทำเกษตรจะราบรื่นเลยนะครับ ของพี่ส้มโอนี่ได้มีการจ้างคนมาเฮ็ดอิหยังช่วยแหน่ครับในแต่ละเดือนนี่ครับ
ในแต่ละเดือนบ่
ครับ
ตอนแรกเลยค่ะ คุมฟาง
อื
ได้จ้างคนอยู่ประมาณสองเที่ยวแหละ
ม
นอกนั้นเจ้าของเฮ็ดเองหมดเลย
ครับ
ค่ะ
มันมีการคลุมฟางตัดหญ้านำบ่ครับ
ตัดหญ้านี่เจ้าของตัดเอง
อ๋อ ตัดเองบ่ครับนี่
แม่นค่ะ ช่างโยตัดเอง
โอ้ สุดยอดแท้ว่ะ อาโยตัดหญ้าเป็นอยู่ตั่วนี้ <laughs> อ๋อ บัดนี้การรดน้ำก็มาเปิดเอง
ค่ะ การรดน้ำก็มาเปิดเองบ่ได้จ้างเลยค่ะ
เพราะว่าง่ายเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ มันง่ายมันสะดวกอีหลีเปิดกิ๊กเดียวพุ่ง
ช่างเพิ่นออกแบบดีนะครับ
ค่ะ
สุดยอดเลยก็แค่อันใดที่มันเกินกำลังเราค่อยจ้างคน
แม่น
โอ้ นี่คือการเฮ็ดสองไร่มันพอดีกำลังเราเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สุดยอดเลยเด้อครับเด้อ บ่ได้ บ่ค่อยได้จ้างคน แสดงว่าเราลงทุนรอบเดียวนี่ก็จบเลยติซั้นครับนี่
แม่นค่ะ
รออย่างเดียวคือรอผลผลิต
ใช่
มาเฮ็ดเอารับความสุขไปวันวัน
ค่ะ
สุดยอดเลยนะครับ ที่นี่ในช่วงท้ายนะครับพี่น้องน้องน็อตอยากเสริมเกร็ดความรู้นะครับที่เป็นเทคนิคดีมากๆ นั่นคือเป็นเทคนิคการสร้างดินใหม่นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านที่มาขุดโคกหนองนาเนี่ยนะครับ ส่วนมากจะมีจุดประสงค์ในการเฮ็ดไว้เป็นสถานที่พักผ่อน เฮ็ดไว้ถ้าเป็นแหล่งอาหาร รวมไปถึงเฮ็ดไว้เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นรีสอร์ทอิหยังในอนาคตก็ว่าไป นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านที่มาหันมาหาโคกหนองนาเนี่ยนะครับ ส่วนมากจะเป็นท่านที่มีหน้าที่การงานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมาเฮ็ดเกษตรเนี่ยบ่มีความรู้อีหยังเลย ที่สำคัญโคกหนองนาเฮาขุดใหม่เนี่ยเป็นการเอาดินก้นบ่อขึ้นมาถมนะครับ ก็คือเป็นดินที่บ่มีธาตุอาหาร เป็นดินที่เหนียว ดินที่บ่ร่วนซุยอิหยังก็ว่าไป เฮาจะมีวิธีการจั่งใดที่จะเฮ็ดให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ในดินแบบนี้ นั่นก็คือจะเป็นการใช้หลักการสร้างดินใหม่นะครับ โดยสามองค์ประกอบหลักๆครับ ฟาง ขี้วัว โดโลไมต์ ปีละสองครั้งช่วงต้นฝนกับปลายฝนนะครับ ตัวนี้เป็นงานวิจัยที่อาจารย์ตุสุรศักดิ์สุรินทร์ธรรมนะครับ ผู้ชำนาญด้านไม้ผลนะครับ ที่เพิ่นเคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาลัยแม่โจ้นะครับ ฟางเนี่ยนะครับ ก็คือการคลุมฟางนะครับ ในช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆนะครับ เอาฟางมาคลุมเลย ยิ่งหนายิ่งดีนะครับ การคลุมฟางเนี่ยจะช่วยให้รักษาความชื้นในดินนะครับ พอดินเหนียวเนี่ยถ้ามีความชื้นเนี่ยมันจะกลายเป็นดินนุ่มนะครับ ถ้าดินนุ่มเนี่ยรากพืชก็เดินดี ในทางกลับกันถ้าเฮาบ่มีฟางคลุมเนี่ยดินเหนียวเจอแดดปุ๊บมันแข็ง พอแข็งแล้วเนี่ย รากพืชก็เดินบ่ได้ ปัญหาตามมาก็คือพืชจะเหลืองแคะแก่นนะครับ ฉะนั้นหนึ่งเลยคือการคลุมฟางเพื่อรักษาความชื้นนะครับ สองครับ เวลาฟางย่อยสลายแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุ กลับลงไปสู่ดินนะครับ เติมลงไปดิน พออินทรีย์วัตถุลงไปดินแล้วเนี่ยจากดินเหนียวก็จะเริ่มร่วนซุยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่คือหน้าที่ของฟางดีมากๆนะครับ สองครับ พอคลุมฟางแล้วให้เติมปุ๋ยคอกที่แนะนำก็คือเป็นขี้งัวนะครับ สามถึงสี่กำมือต่อต้นบ่ต้องไปใส่มากนะครับ สามถึงสี่กำมือต่อต้น ขี้งัวเนี่ยจะเป็น อ่า อินทรีย์วัตถุนะครับ ขี้งัวจะมีจุลินทรีย์ซอยให้ฟางย่อยสลายได้ดี แล้วก็เป็นตัวตรึงธาตุอาหารนะครับ เป็นตัวตรึงธาตุอาหารให้กับต้นพืชเฮาได้ดี นี่คือหน้าที่ของขี้งัวนะครับ สาม โดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์เนี่ยจะเป็นตัวปรับสภาพดิน สองก็คือในโดโลไมต์เนี่ยเขาจะมีธาตุอาหารรองนะครับบ่ว่าจะเป็นแคลเซียมหรือแมกนีเซียม ที่เฮ็ดให้พืชแข็งแรงและก็เพิ่มความเขียวเข้ม โดโลไมต์จะบ่แม่นสารเคมีอันตรายนะครับ เป็นสารปรับปรุงดินโดโลไมต์ที่รู้จักกันในยุคปัจจุบันนี้เขาจะเอิ้นว่า อ่าปุ๋ยรองพื้นนะครับ เวลาคนจะปลูกมันเนี่ยจะมักเอาไปใส่กัน แล้วก็จะรู้จักกันในนาม อ่าระเบิดราก ระเบิดหัว ระเบิดดินอิหยังก็ตามที่เกี่ยวกับคำว่าระเบิดดินระเบิดรากเนี่ยส่วนมากจะเป็นโดโลไมต์มีส่วนผสมของโดโลไมต์นั่นแหละครับ เอามาใส่น้ำฟางนะครับ ยิ่งหนายิ่งดี ขี้วัวนะครับ สี่ถึงห้า กำมือ โดโลไมต์ สองถึงสาม กำมือ ทำปีละสองครั้งช่วงต้นฝนกับช่วงปลายฝน เพียงแค่นี้ครับปีที่สองพืชของท่านจะงามเลย นะครับนี่คือเทคนิคว่าเป็นหยังบางคนดินเหนียวคือกันเพิ่นปลูกพืชเพิ่นคือต้นเขียวงามบัดของเฮาดินเหนียวเอามาปลูกแล้วพืชคือเหลืองแค่แก่นมันต่างกันตรงที่นี่แหละครับฟางขี้วัวโดโลไมต์นะครับ จังใดก็ต้องมีนี่คือเกร็ดความรู้เป็นหลักการสร้างดินใหม่สำหรับมือใหม่นะครับ และที่สำคัญครับพี่น้องครับโคกหนองนากับระบบน้ำเป็นของคู่กันนะครับสำหรับผู้ใดที่อยากปรึกษาเรื่องระบบน้ำกับน้องน็อตสามารถโทรมาปรึกษาได้ครับหรือว่าผู้ใดอยากใช้บริการนะครับจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไร่ละ สองหมื่น นะครับมี สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน ไปจนถึง สี่หมื่น สามารถทำตามงบของพี่น้องได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือเป็นอย่างคือว่าราคากันเองเพราะว่าสามารถทำตามงบได้หมดนะครับแล้วแต่พี่น้องอยากได้อุปกรณ์ที่ดีที่หนามักความสบายใจก็อยู่ที่ทุนของท่านเองนะครับแต่ว่าทางทีมเฮาเฮ็ดให้ได้เบิด สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรครับศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ สาม ช่างน็อตนะครับรับจบระบบน้ำทั่วภาคอีสานเลยนะครับเดินล่องติดต่อกันเข้ามาครับผมเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่บางท่านเนี่ยอยากซอยให้พืชเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับอยากให้เห็นผลเร็วขึ้นเสริมเคมีเข้ามานำนิดนึงนะครับเพราะว่าฟางขี้วัวกับโดโลไมต์เนี่ย มีธาตุอาหารอยู่ก็จริงแต่ว่าหน้าที่หลักของเขาคือการสร้างดินใหม่หรือว่าการปรับปรุงดินนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเร่งการเจริญเติบโตหรือว่าบำรุงพืชได้ดีที่สุดก็คือปุ๋ยเคมีครับเพราะว่าเขามีธาตุอาหารเป็นจำนวนมาก แล้วปุ๋ยเคมีบ่ได้อันตรายคือหลายๆท่านเข้าใจนะครับคำว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยเป็นธาตุอาหารสังเคราะห์นะครับที่เกิดมาจากธรรมชาติเขาสังเคราะห์เอาธาตุอาหารแล้วก็มาปั้นขึ้นให้เป็นเม็ดปุ๋ยในรูปแบบ ธาตุอาหารนะครับหรือว่าเขาเอ่นว่าเคมีในตารางธาตุนะครับเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์ซึ่งบ่ได้อันตรายที่พี่น้องคิดสิ่งที่อันตรายก็คือสารพิษนะครับ หลายๆท่านบ่เข้าใจจุดนี้สารเคมีกับสารพิษต่างกันนะครับขออนุญาตเว้าให้พี่น้องเฮา ได้เรียนรู้ไปในตัวนี้นำนะครับ สารพิษเนี่ยจะมีมาในรูปแบบยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าเชื้อรายาฆ่าแมลงอิหยังก็ตามครับที่ ตามด้วยคำว่าฆ่า นั่นแหละคือสารพิษเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคแต่ว่าสารเคมีเนี่ยคนละกลุ่มกับสารพิษนะครับฉะนั้นเอามาใส่ได้การเฮ็ดเกษตรปลอดสารเนี่ยคือเกษตรที่ใส่ปุ๋ยเคมีได้ครับ นะครับเกษตรปลอดสารในยุคปัจจุบันนี้ที่เขาว่าพุทราปลอดสารผลไม้ปลอดสารเนี่ยคือผลไม้ที่ใส่ปุ๋ยเคมีแต่ไม่ใช้สารพิษนะครับฉะนั้นอยู่ในกลุ่มปลอดสารอยากแนะนำให้พี่น้องเติมเคมีน้ำนิดนึงนะครับเพื่อเพราะว่าความหวังดีอยากให้ต้นไม้งามนะครับปุ๋ยเคมีที่แนะนำในช่วงแรกช่วงเริ่มต้นมีสูตรใดแน่นะครับ จะมี สิบหก แปด แปด เอามาใส่ได้หรือว่าซื้อ สิบหก แปด แปด บ่ได้เอา ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับหรือว่า หกสามสาม ก็ได้นะครับ เน้นตัวนาในช่วงแรกจะเร่งการเจริญเติบโตนะครับ อยากให้เสริมปุ๋ยเคมีเดือนละหนึ่งครั้ง นะครับหว่านปุ๋ยเคมีรอบทรงพุ่มแล้วก็ตามด้วยการรดน้ำพืชของท่านจะสวยงามมาก นี่คือหลักการที่อยากเสริมให้พี่น้องมือใหม่ที่มาทำเกษตร ท่านลงทุนเฮ็ดเกษตร ท่านลงทุนปลูกพืช เพื่อหวังการเจริญเติบโตฉะนั้น นี่คือเกร็ดความรู้ที่สำคัญที่อยากให้พี่น้องนำไปปรับใส่ในแปลงเจ้าของนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนฮอดช่วงท้ายของคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ